คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพามาเล่นเกม Mahjong Ways นะคะ Mahjong Ways หนึ่งเด้อมา โอเค ก่อนอื่นเลยมาดูตารางการจ่ายคร่าวๆกันก่อนดีกว่านิดนึงนะคะ สัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์ Y นะคะ เป็นรูปเอ่อก้อนทองอย่างนี้เลย ต่อไปสัญลักษณ์ scatter นะ เป็นรูปภาษาจีนสีแดงข้างหลังสีทองนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ทุกคนดูตามเลย สีเขียว สีแดง สี่เหลี่ยมประมาณนี้นะคะ ตัวแพงที่สุดคือจำเลยสีเขียวค่ะ เออ แค่นี้เลยทุกคน
新来的系
โอเค มาเริ่มปั่นเลยค่ะ วันนี้น้องแนทพกทุนมาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ มาดูกันวันนี้จะได้กำไรหรือเปล่ากับมาจองหนึ่งขออนุญาตไล่ bet เลยละกัน ไปที่ bet สิบก่อนเลยค่ะ ไปที่ bet สิบก่อนเลย
没事，快点打噻。
สักสามสิบหมุนนะคะ ไป เออ ช่องมันดูน้อยๆนะ เออ กับเกมนี้นะคะ มาจองหนึ่งนะ
东园一点红，
ถ้าเทียบกับมาจองสองแนท ระหว่าง
前奏。
ความรู้สึกแนทอะชอบมาจองสองมากกว่า เพราะว่ามาจองหนึ่งมันดูช่องน้อยๆอะทุกคน เออ แล้วแต่คนชอบนะ บางคนอาจจะชอบมาจองหนึ่งมากกว่านะคะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะคล้ายๆกันเลย เป็นตัวคูณอยู่ข้างบนนะคะ คูณหนึ่งถึงคูณห้า สัญลักษณ์ scatter ลงสามตัวถึงจะเข้า free game นะ เกมมาจองซื้อไม่ได้นะคะ ทั้งมาจองหนึ่งมาจองสองเลยนะคะ เออ มามาลองมาจองหนึ่งกันก่อนดีกว่า เราจะปั่นเข้า free game ได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า โอ้ย scatter ขาดตัวเดียวที่รัก ลงมาเถอะ เอ้ย ไม่ลงนะ เออ ถ้าเราเห็นสีแดงๆทองๆนั่นคือมันมาละ <laughs> ขาดอีกแค่ตัวเดียวนะคะ
东园一点红，
ถึงจะเข้า free game โอเค วายได้ใช้หรือเปล่า วายแถวสามไม่ได้ใช้นะ โอ้ น่าเสียดาย โอเคค่ะ bet สิบก็เหลืออีกสามหมุนสุดท้ายนะ เดี๋ยวแนทค่อยๆไล่ bet กันไปเลย
二条，
นี่พกทุนมาที่หมื่นสอง หมื่นสอง โอเคค่ะ bet สิบผ่านไปแล้ว โอเค ไปเพิ่ม bet กันเลย ไป bet สิบสองกันบ้างดีกว่า เออ ไล่ bet กันขึ้นไปเรื่อยๆ bet แปลกๆบ้างนะ เผื่อมันจะเข้า free game นะคะ
五条，
โอเคมา อยากให้คูณมันถ้ามันไหลเรื่อยๆ มันจะคูณไปเรื่อยๆนะทุกคน มันจะคูณไปถึงคูณห้าค่ะข้างนอกน่ะ เออมา วายได้ใช้นะ สวย อุ้ยอยากได้สีเขียวตัวแพงอ่ะ อืมแนทเคยได้ตัวเขียวเต็มจอมาแล้วนะ เคยแตกมาอยู่เกม น่าจะแตกของมาจองสองนะคะ มาจองหนึ่งไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่ ถ้า เอฟ ซี ไม่ขอนะ
二条，
เออ ส่วนตัวแนทชอบมาจองสองมากกว่า โอเคค่ะ มาที่ bet สิบสองนะคะ เหลืออีกสิบสี่หมุนสุดท้ายแล้ว สิบสี่หมุนสุดท้ายท้ายสุดโอเค
东园一点红，
วายได้ใช้หรือเปล่า อุ๊ย อุ๊ย พี่ดู เสียดายมากเลยอะ ถ้ามันแตกกว่านี้สักหน่อยนะ scatter ลงมาสามตัวเลยอะ โอ้ อย่างวะ
二条，
ร้องไห้แบบ โอเคค่ะ bet สิบสองนะคะเหลือเจ็ดหมุนสุดท้ายแล้ว อุ้ยสวยมาก โอเคได้ใช้ต่อ อู้โคตรสวยดอกนี้ได้มา สี่ร้อยสามสิบสอง โอ้ my god แตกนอกไปเลย เป็นไงล่ะ โอเคได้มา ห้าร้อยแปดสิบห้า ทุกคน โคตรสวย เออ ไม่เข้า free game ขอให้แตกนอกแบบนี้ก็ชื่นใจอยู่ค่ะ โอเคปะ ไป bet สิบหกกันเลย ต่อเลย สิบสอง เมื่อกี้ scatter เกือบลงแล้วนะ แต่ก็ไม่ลง โอเคมา bet สิบหกจะลงหรือเปล่า ไล่ bet กันไปเลยค่ะที่รัก โอเค วาย วายไม่ได้ใช้ เมื่อกี้ตัวแพงมาสองแถวหน้านะคะ แต่ว่าแถวสามไม่มี โอเคค่ะ โอเคค่ะ อีกนิดนึง คูณห้าไม่ได้ใช้ โอเคค่ะเหลือสิบเก้าหมุนสุดท้ายนะคะ bet สิบหกนะ Y เออ สวย โอเค สวย คูณห้า อืม คูณห้าไม่ได้ใช้ค่ะ จะปั่นเข้า free game ได้ไหมนะ ทรง free game ไม่ลงเลยอะวิอู scatter ไม่มีการจ่ายเสียดายมาก โอ้โห ตัวแพง แถวสามไม่มีนะ ไม่งั้นนะเต็มจอเลย โอเคค่ะเหลือเจ็ดหมุนสุดท้ายนะคะ bet สิบหกเดี๋ยวไป bet ยี่กันด้วย มันจ่ายนอกดีอยู่นะ นี่ไง scatter ลงมา ไม่ลงค่ะทุกคน ชึบ วายแถวสามโอเคได้ใช้อยู่ เออ แต่ไม่ไหลค่ะ โอเคค่ะ ไป bet ยี่กันดีกว่า ไป bet ยี่กันต่อเลยดีกว่า สามสิบหมุนนะคะ โอเค วิอย่ามาสองตัวสิ ขอสาม ขอสามไปเลยค่ะ เออ โอเค เหลืออีกยี่สิบห้าหมุนนะคะ ดูซิว่า bet ยี่แล้วนะ ตอนนี้ไล่ ไล่ bet กันจนถึง bet ยี่แล้ว จะเข้า free game ก็ไม่เข้าให้แนทนะ โอ้โห เห็นไหมนี่ scatter ข้างบนข้างล่างก็อย่างสวยเลยสองตัวข้างบนไม่มี ไม่มีมาเลย โอเคค่ะ เหลืออีกสิบเก้าหมุนนะคะ bet ยี่นะ ยังไงต่อสิ โอ้โห my god โอเคสวย โอเค ตัวแพงได้จ่าย คูณสามอือหือ คูณสามไม่ได้ใช้ อุ้ย bet ยี่ bet ยี่หนูไม่ทำงานเลย อยากเข้า free game bet นี้มากเลยค่ะ โอเค สี่หมุนสุดท้ายแล้ว
东园一点红。
ยังไงดี ไป bet อืม ไป bet ยี่สิบสี่มั้งปะยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด อุ้ย bet ยี่สิบสี่คือเงียบกริบเลยนะคะ โอ้โห scatter ลงมาเลยสามตัวบึ้มอ่ะ โอเคสองตัว แต่ตัวที่สามไม่มีตัวที่สามอยู่ข้างล่างนี่ โอ้โห เลยไปหน่อย โอเคสิบหกหมุนสุดท้าย bet ยี่สิบสี่สิบหกหมุนสุดท้ายแล้วอุ้ยไม่จ่ายเลยว่ะ อุ้ยไม่จ่ายเลยว่ะ โอเค เจ็ดหมุนสุดท้ายค่ะทุกคนเดี๋ยวไป bet ยี่สิบแปดอีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไป bet ยี่สิบแปดอีกหน่อยหนึ่ง โอเคเพิ่ม bet กันเลยดีกว่า มันไม่ไหลแล้วไป bet ยี่สิบแปดกันเมื่อกี้ bet ยี่สิบสี่นะ
等我諗下先。
โอเคค่ะไปสามสิบหมุน free game ลงมาเลยได้ไหมอุ้ยเข้า free game แล้วเอ้ยโอ้โหอย่างนี้นี่แหละสวยแล้ว bet ยี่สิบแปดดูสิว่าจะจ่ายน้องแนทหรือเปล่านะ เออขอให้มันจ่ายขอให้มันจ่ายเถอะขอร้องโอเคข้างบนตัวคูณเพิ่มเป็นคูณสิบนะ หนูขอดีๆเลยหนูขอสวยๆโอ้โหว่าวไปสองดอกแล้วที่รัก โอเคเปลี่ยนเป็น วาย แถวสองยังไงต่อโอเคสองได้ใช้โอเคสามจ่ายต่อต่อไปคูณสิบแล้ว ได้ใช้หรือเปล่าโอเคคูณสิบได้ใช้อยู่นะแต่จ่ายเบานิดนึง แต่จ่ายเบานิดนึง อู้สวยแต่ไม่มีวายเลยอะ โอเคแปดหมุนสุดท้าย จะเป็นยังไงนะ โอ้เราไล่ bet กันมาตั้งนานดูมันเข้า free game ปุ๊บมันจ่ายแค่นี้เองเหรอ โอเคเปลี่ยนเป็น วาย นะคะได้ใช้หรือเปล่าโอเคได้ใช้อยู่อุ้ยตัวแพงโอ้โหตัวแพง ตัวแพงไม่ทำงานทำการเลย โอเคสวย วาย แถวนี้ปุ๊บอุ้ย โอเค ไม่มีตัวเปลี่ยนเป็น วาย เลยค่ะที่รัก โอเคจบแล้วเข้า free game bet เท่าไหร่เอ่ยยี่สิบแปดได้มาห้าร้อยหกสิบสองโอ้จ่ายเบามากเลย จ่ายเบามากเลย โอ้จ่ายแบบไม่ยังไม่ได้กำไรเลยนะจ่ายมานะ โอเควายแถวสอง โอ้เข้า free game อีกทีนึงได้ไหม bet นี้เนี่ย แก้แค้น โอ้โหเข้า free game ทั้งทีไม่จ่ายค่ะทุกคน
一点红。
โอเคค่ะเหลือสิบห้าหมุนสุดท้ายนะ
东园一点红。
ปึ๊บโอเคสวย คูณสามไม่ได้ใช้
东园一点红。
scatter ลงมาแต่ว่าลงมาแค่สองตัว ต้องการสามนะคะต้องการสาม โอ้โห หนูขอไป bet สุดท้ายอีก bet หนึ่ง bet สามสองอีก bet หนึ่ง อืม อีก bet หนึ่งอีกสามสิบหมุนมา ลองปิดเทอร์โบมั่งมา ดูซิจะเป็นยังไง ปิดปิดเปิดเปิดนะทุกคน ลองหลายๆสูตร โอเคค่ะ กดมาสามสิบหมุนนะ เค วาย แถวสามสวย มีตัวได้ใช้ อืม ไม่ได้ใช้ต่อ โอ้โห ห้ามาลงแถวสองนี่
二条。
โอเค หมดยี่สิบหมุนนี้แนทว่าจะพอแล้ว เออ ปั่นเข้าฟรีเกมก็ไม่จ่ายอ่ะ
二条。东园一点红。
อุ้ยสวย เออมา ต่อไหม สวย ต่อไปคูณห้า โห คูณห้าไม่ได้ใช้นะ
五条。
วิ scatter อยู่ข้างหลัง
五条。
ยังไงต่อสิ โอ้โห สามหมุนสุดท้ายว่าไงจ๊ะ โอ้โห ทุกคน โอเค พอดีกว่าทุกคน วันนี้แนทขาดทุนนะ วันนี้พกทุนมาที่หมื่นสอง ขาดทุนไปเท่าไหร่เอ่ย ประมาณสองพันนะคะ สองพันทุกคน โอ้โห ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองหนูจะต้องไปลองมาจองสองด้วย เออ อะไรมันจะดีกว่ากันนะคะ
乜鬼嘢啊？
ถ้าใครชอบนะคะหนูฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะ
搞啲靚。
ทุกคน หนูฝากแก้แค้นด้วยเกมมาจองหนึ่งนะคะ เออ ใครแก้แค้นได้แล้ว คอมเมนต์บอกน้องแนทได้นะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
省港澳足球喺度。